คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นการประชุม นะครับวันแรกของผู้นำนะครับซึ่งประชุมกันในวันที่ สิบแปด และวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน นะครับโดยก่อนหน้านี้ที่เริ่มการประชุมกันตั้งแต่วันที่ สิบสาม ก็เป็นการประชุมในสัดส่วนของสภาที่ปรึกษาธุรกิจ เอเปค หรือที่เรียกว่า เอ แบค ก็คือเป็นนักธุรกิจภาคเอกชนนะครับของทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ ก็ถือว่าเป็น สภาที่มีความสำคัญมากครับเพราะว่าพอพูดถึง เอเปค นี่พูดถึงเศรษฐกิจพอพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจก็คิดถึงผู้ประกอบการนักธุรกิจนักลงทุน เพราะฉะนั้นเขามีปัญหาอะไรกันก็มีการประชุมพูดคุยแล้วก็นำมาเป็นข้อเสนอในที่สุดนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับ แขกผู้มีเกียรติแล้วก็สมาชิกเขตเศรษฐกิจทั้ง ยี่สิบ เขตเศรษฐกิจที่เดินทางมานะครับซึ่งก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อค่ำวานนี้คุณผู้ชมก็ได้เห็นนะครับว่ามีการ จัด งานเลี้ยงนะครับต้อนรับกันอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับที่หอประชุมกองทัพเรือหลังจากที่ทุกท่านได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ก็คือภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นว่า ผู้นำเขตเศรษฐกิจแต่ละท่านก็ให้ความสำคัญกับการประชุมในครั้งนี้ และกับ ไทยซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับในการจัดการประชุม เป็นการประชุมครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งของประเทศไทยแล้วก็ในโลกนี้นะครับหลังจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เราต้องปิดประเทศนะครับหยุดการเดินทางเพราะป้องกันการแพร่ระบาดของโรค นะครับแล้วก็มาถึงตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเวทีเอเปกเป็นเวทีแรกและเป็นเวทีสำคัญ และเป็นเวทีแห่งโอกาสทั้งของไทย และของทั้ง ยี่สิบ เขตเศรษฐกิจนะครับที่ร่วมประชุมปรึกษาหารือกัน ถ้าไปดูบรรยากาศของงานเลี้ยงของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่า นอกเหนือจากสาระเนื้อหาในการจัดการประชุมแล้วเนี่ย เรื่องของ การจัด มรดกทางวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นการแสดงเรื่องของอาหาร อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนี่นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่จะเป็นจุดขาย ที่จะสืบต่อเนื่องดึงดูดใจ นะครับบรรดาท่านผู้นำนักธุรกิจที่เข้าร่วมประชุม นะครับทั้งระหว่างที่มีการจัดงานและหลังจากนี้เป็นต้นไป ก็เชื่อว่าสิ่งที่ประเทศไทยได้จัดได้เป็นเจ้าภาพได้สร้างความประทับใจในครั้งนี้ก็คงจะทำให้ทั้งนักธุรกิจและผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงสื่อมวลชนชาวต่างชาติด้วยนะครับมากันเยอะจริงๆ สองพัน กว่าคน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเขามาปฏิบัติหน้าที่มาทำงานกันในครั้งนี้แล้วจะเดินทางกลับมาในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อๆไป